ภาพที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม เทพตะวันออกอาคูวี สอง ภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ มีคนของยู่หลินประมาณ สี่พัน คนที่ยังยืนอยู่โดยไม่รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าศัตรูจะเป็นเพียงคนเดียว พวกเขาทั้งหมดก็สูญเสียความตั้งใจสู้ เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะทำแบบนั้น พวกเขาเพิ่งเห็นความสามารถอันน่าเหลือเชื่อของชายคนนั้นด้วยตา วุ่ง ทุกคนสับสนกับคำพูดของชายใส่หมวกไผ่ เขาหมายความแบบนั้นหรือ เขาจะให้เราออกไปจริงๆหรือ อาจเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นแสดงความเมตตา แต่มันยากที่จะเชื่อ เขาบอกให้พวกเจ้าไปให้เร็ว ปัง เมื่อชายคนนั้นเก้าหนึ่งเก้า พื้นดินใต้เท้าของเขาแตก เขากำลังจะไปหรือ ทุกคนมองกันอย่างงงงวย ในเวลานั้น หัวหน้าตระกูลหลายคนที่ไม่รับอันตรายแม้จะถูกลมแรงโจมตี มองไปที่สภาพของคนที่อยู่บนพื้น และสังเกตเห็นบางสิ่ง อ้า เขาไม่ตาย พวกเขาคิดว่าอย่างน้อย เจ็ดแปดร้อย คนจะตายในทันที พวกเขาตรวจสอบด้วยความกลัว นอกจากคนที่ถูกลมกวาดไป และลงจอดที่คอ คนอื่นๆดูเหมือนจะยังหายใจอยู่ นั่นคือเหตุผลที่เขาขอให้เราพาพวกเขาไป ตรงกันข้ามกับความคาดหวัง ชายคนนั้นแสดงความเมตตา หากเป็นเช่นนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่ผู้นำที่ล้มลงก็ไม่ได้รับอันตรายเช่นกัน หากสัตว์ประหลาดนั่นแสดงความเมตตา เราต้องถอยกลับ ท้ายที่สุด พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่มีโอกาสชนะ ยูโดจิ หัวหน้าของตระกูลดาบเห็น ตัดสินใจรับความเมตตาที่พวกเขาได้รับ ปัก ขอบคุณที่แสดงความเมตตาให้เรา ท่านเทพตะวันออก เราจะทำตามที่ท่านพูด แม้ว่าเขาจะพูดอย่างสุภาพ ชายคนนั้นก็ไม่ได้มองไปทางเขาด้วยซ้ำ มันไม่ใช่เพราะเขาเย่อหยิ่ง มันเป็นเพราะเขาไม่ต้องการพูดคุยกับเขา รีบขึ้น เข้าใจแล้ว นักสู้ของตระกูล ยกสหายของตัวเองขึ้น ครับ ผู้นำใหญ่ทั้งหมดล้มยง ทำให้เขาเป็นคนเดียวที่สั่งการ ตระกูลต่างๆที่ได้รับคำสั่งจากยูโดจิ รีบยกผู้นำและสหายที่ล้มลงขึ้น และพร้อมใจการจัดแนวแถวและเปลี่ยนทิศทาง ถอยกลับ เริ่ม ตระกูลที่สามารถยกผู้บาดเจ็บขึ้นได้รีบถอยกลับด้วยสีหน้าโล่งใจ ความกลัวของพวกเขาที่เกิดจากพลังอันครอบงำของชายคนนั้นทำให้พวกเขารีบกลับไปยังตระกูลของตน เราทุกคนควรมีความสุขที่นี่หา มันไม่ต่างกันสำหรับยูโดจิ หัวหน้าตระกูลของเขา เขาโชคดีที่จะกลับไปยังตระกูลของเขา เครือก มีความรู้สึกการฆ่าที่แรงกล้าที่กระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้า ขนลุกขึ้นทั่วร่างกาย และในช่วงสั้นๆ ร่างกายทั้งหมดของเขาเริ่มเปียกด้วยเหงื่อเย็น ไม่ ไม่ใช่ สักครู่เขาสงสัยว่าชายคนนั้นเปลี่ยนใจหรือเปล่า เขาจึงหันกลับไปดูอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ชายใส่หมวกไผ่หายไปแล้ว เจตนาฆ่านี้คืออะไร แม้หลังจากเทพตะวันออกหายไป ป่าช่างไปทั้งหมดดูเหมือนปีศาจดุร้าย ยิ่งอยู่นานยิ่งรู้สึกหายใจไม่ออก ยูโดจิที่รู้สึกถึงความกลัวคลุมเครือที่เพิ่มขึ้น เพราะเจตนาฆ่า เร่งผู้คนให้รีบ เคลื่อนไหว รีบ ครับ เช่นเดียวกัน นักสู้ที่รู้สึกถึงเจตนาฆ่าเคลื่อนไหวเร็วขึ้น ป่าที่นำไปสู่ภูเขาช่างไปไม่ใหญ่ แต่เพราะพืชผลที่ขึ้นรกรุงรัง แม้แสงแดดเล็กน้อยก็ไม่สามารถเข้าไปในที่นั้นได้ ทำให้มันหมอง ตัก ชายใส่หมวกไผ่ที่มุ่งหน้าเข้าไปในภูเขากำลังเคลื่อนไหว เขามองไปที่พุ่มไผ่ ซูซา พุ่มไผ่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับรู้สึกถึงความกลัว สถานที่ที่ปล่อยเจตนาฆ่าที่หน่วยถอยกลับรู้สึกอยู่ที่นี่ เสียงมาจากสถานที่ที่บดบังด้วยพุ่มไผ่และความมืด นี่แตกต่างจากสิ่งที่เจ้าสัญญาไว้ไม่ใช่หรือ ภาษานั้นดูเหมือนไม่เหมือนภาษาพื้นเมืองของเจียงหู ชายใส่หมวกไผ่ใส่หัวซ้ายขวา ราวกับเข้าใจคำพูด และชายคนนั้นพูดอีก เจ้าไม่ได้ตัดสินใจไม่แทรกแซงกับพวกคลานไปคลานมาหรือ พวกเขาไปแล้ว อ่า ความคาดหวังของเจ้าในการหาคนที่เหมาะสมนั้นน่าเศร้าจริงๆ ข้าเห็นว่าเจ้าไปไกลขึ้นจากจุดเริ่มต้นของภูเขาเพื่อขวางพวกเขา แต่นี่จะเป็นไปได้นานแค่ไหน รักษาคำสาบาน คำสาบาน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เลว มันคืออะไร หกวัน จนกว่าสิบปีจะเสร็จสิ้น คาดหวังมันไว้ คาดหวังการตายด้วยมือของข้า ซูซา ด้วยคำพูดเหล่านั้น เจตนาฆ่าที่แพร่กระจายไปทุกทิศทางก็สงบลง การมีอยู่ของบุคคลที่ซ่อนอยู่ในเงาหายไป หา หลังจากจ้องมองไปที่สถานที่นั้นนานๆ ชายใส่หมวกไผ่ก็หายไปเช่นกัน ในเวลาเดียวกัน ยอดเขาประมาณห้าไมล์จากจุดเริ่มต้นของภูเขาช่างไป ข้างบน ชายที่ใช้ผ้าพันแผลคลุมหน้าและร่างกาย ชายที่ดูเหมือนโจรกำลังมองไปทิศทางภูเขาช่างไป เขามองภูเขาขณะดีดลิ้น แม้ว่าจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี เขายังไม่พ่ายแพ้ สัตว์ประหลาดนั่นยังปกป้องสถานที่นั้นอยู่ เขามาที่นี่เพื่อสังเกตว่าสัตว์วิญญาณยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และเขาอยู่ ชายคนนั้นเคยมีส่วนร่วมในการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในภูเขาช่างไป กับผู้นำของตระกูลเทพดาบหกศิลปะการต่อสู้ และมันเป็นฝันร้ายที่เขาจะไม่มีวันลืม สัตว์ประหลาดในภูเขาเป็นผู้ที่สามารถทำให้แผนการของพวกเขาล่าช้าไป อาจารย์หวังเฮอ นั่นไม่ใช่ปัญหา ข้าไม่คาดหวังให้ฝ่ายอื่นเคลื่อนไหวก่อน ข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่า พวกเขามาจากวังโปตลาโดยไม่หยุดพัก ทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เทพปีศาจไปถึงภูเขาก่อน แต่นี่ไม่คาดคิด ด้วยจำนวนคนเท่านั้น ประมาณ สี่ถึงห้า ตระกูลใหญ่เข้าร่วม กองทัพใหญ่เช่นนั้นพยายามเข้าภูเขาช่างไปหรือ มันยากที่จะคิดว่าเป็นเพียงความบังเอิญ ความจริงที่ยู่หลินนำตัวเลขเช่นนั้นเข้าภูเขา มีเพียงการเดาที่เขาสามารถก่อตัวได้ อาจารย์หวังเหอ เป็นไปได้ไหมที่ยู่หลินก็เล็งสัตว์วิญญาณเช่นกัน ดูเหมือนเป็นไปได้มาก เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขารู้อย่างไร หรือข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่า แต่ดูเหมือนยู่หลินก็เล็งสัตว์วิญญาณเช่นกัน นี่แย่ ไม่เพียงแค่เทพปีศาจ แต่ฝ่ายอื่นก็เข้ามาเกี่ยวข้อง หากเป็นความจริง เราหมดเวลา เราควรรอให้เจ้าดาบมาถึงหรือ ปัจจุบันมีผู้นำสองคนและสองร้อยคน แม้ว่าความสามารถของแต่ละคนจะเหนือกว่า จำนวนนักสู้ยู่หลินก็มากเกินไป ถูก นั่นจะดีกว่า แต่บางทีนี่อาจดี ชายใส่ผ้าพันแผลยิ้มขณะพูดกับชายข้างๆ ที่ดูอยากรู้ เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสัตว์ประหลาดในภูเขาสามารถปะทะกับเทพปีศาจได้ เราจึงไม่ต้องจัดการกับมัน อ้า
นั่นคือจุดประสงค์ของพวกเขาตั้งแต่แรก จุดประสงค์ของพวกเขาคือทำให้สัตว์ประหลาดและเทพปีศาจปะทะกัน จะดีกว่าหากทั้งผู้ตาย แต่แม้ว่าจะไม่เกิดขึ้น คนที่มีชีวิตจะบาดเจ็บมากเกินไปที่จะสู้กับพวกเขา พวกเขาคือปัญหา ชายใส่ผ้าพันแผลมองกองทัพยู่หลินที่ถอยกลับ พวกเขาพยายามออกจากภูเขาอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขายังมีพลังและจำนวนที่จะเดินเข้าภูเขาได้ตลอดเวลา พวกเขาจะอยู่ที่นี่แม้จะแพ้แบบนั้นหรือ หากจุดประสงค์ของพวกเขาคือแกนกลาง พวกเขาจะถอยกลับ แต่หากข้อมูลที่ผู้นำของเขาแพ้แพร่กระจาย พวกเขาจะพยายามสู้กลับ เพราะนั่นคือวิธีแก้ไขที่ดีที่สุดของพวกเขา หากชายใส่ผ้าพันแผลไม่มาถึงทันเวลา เขาจะไม่สามารถเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในแง่นั้นสามารถพูดได้ว่าเขาโชคดี แล้วเราทำอะไร หากเป็นไปได้เราควรจัดการพลังของยู่หลิน เพื่อที่พวกเขาได้กำจัดความรำคาญทั้งหมดในครั้งเดียว หากเกิดขึ้น เขาจะฟื้นฟูความไว้วางใจของเจ้าดาบที่เขาสูญเสียไป ชายข้างๆพยักหน้าและเห็นด้วย แต่อาจารย์ท่านคิดว่าใครจะชนะ เขารู้ว่าชายคนนั้นหมายถึงการต่อสู้ใด ชายใส่ผ้าพันแผลใคร่ครวญสักครู่แล้วตอบ เทพตะวันออก ผ่านไปสี่วันแล้วตั้งแต่ยู่หลินล้มเหลวในการเข้าภูเขาช่างไป แม้ว่ายู่หลินจะถูกทำลายจากการเผชิญหน้ากับชายที่ทรงพลัง พวกเขาไม่ได้ถอนตัวจากผลที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาตั้งค่ายประมาณ สองร้อย ไมล์ทางเหนือ เดิมที พวกเขาตั้งใจจะมุ่งหน้าไปทางตะวันตก หรือตะวันตกเฉียงเหนือ ที่การจัดตั้งแหล่งอาหารจะง่าย เพราะตระกูลโมยอง ตะวันออกเฉียงเหนือจะดีที่สุด แต่ภูเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือครุขระและประกอบด้วยคนชนบท การเข้าไปที่นั่นจึงไม่ดูเหมือนทางเลือกที่เป็นไปได้ กองทัพ ห้าพัน คนไม่เพียงเด่นชัด แต่ยังสามารถสร้างแรงเสียดทานระหว่างผู้อยู่อาศัยของตระกูล โชคดี พวกเขาสามารถหาสถานที่ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสามด้าน เป็นเวลาสองวัน พวกเขาอยู่ในสภาพอันตราย เป็นเพราะผู้นำที่บาดเจ็บต้องฟื้นตัว โชคดี ในวันที่สี่ ผู้นำส่วนใหญ่ตื่น และแม้กระทั่งฟื้นตัวจากบาดแผลใน
คนที่ฟื้นตัวเร็วที่สุดคือผู้นำของกองกำลังแห่งความยุติธรรม แน่นอน ไม่ใช่ทั้งหมด น่าเสียดาย มีการบาดเจ็บล้มตายหนึ่งรายในหมู่พวกเขา ผู้นำโฮฮยอนจา ต่างจากคนอื่นๆ คอของเขาหักและเขาตาย ในค่ายทหารที่ตั้งขึ้นสำหรับการประชุมชั่วคราว ผู้นำที่รวมตัวกันกำลังถอนหายใจด้วยความรู้สึกหนักใจ เนื่องจากพวกเขามีนักสู้ ห้าพัน คน พวกเขาทั้งหมดคิดว่าพวกเขาสามารถโค่นเทพตะวันออกได้ แต่ผลลัพธ์นั้นเป็นหายนะอย่างไร้สาระ พวกเขารวมตัวกันเพื่อประชุม แต่ไม่มีคนเดียวเปิดปาก อมิตาภะ มีสิ่งหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจ กักยอนเป็นคนพูดก่อน ทำให้คนอื่นมองเขา มีการบาดเจ็บล้มตายที่โชคร้าย แต่สี่วันก่อน เทพตะวันออกสามารถผลักเราออกโดยไม่ทำอันตรายต่อทหารมาก ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย หากชายคนนั้นตัดสินใจและโจมตีพวกเขา เป็นเรื่องแน่นอนว่าทหารยู่หลินจะตาย เกือบครึ่งหนึ่งของทหารอาจถูกทำลายล้าง จริงๆ แล้วแม้แต่ข้าก็มีความคิดเดียวกัน ในเวลานั้นยูโดจิเข้าร่วมการสนทนา แล้วฮงปาลูถาม เจ้าหมายความว่าอย่างไร เหมือนที่นักบุญกักยอนพูด ดูเหมือนเทพตะวันออกพยายามป้องกันไม่ให้เราเข้าภูเขา มากกว่าพยายามสู้กับเรา ในเวลานั้นหมู่กูชอนพูด ราวกับนึกถึงอะไรขึ้นได้ ก่อนการต่อสู้ เขามองรอบภูเขา เมื่อเทพตะวันออกใส่ใจบางสิ่ง เปงกิวที่หงุดหงิดระเบิดออกมา เหลวไหลอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดนั่นจะทำลายคนหน่วยเดินหน้ามากมายได้อย่างไร หากเขาไม่มีเจตนาทำร้ายเรา กักยอนจึงพูด อมิตาภะ นั่นคือสิ่งที่ข้าพยายามชี้ให้เห็น ทำไมเขาปล่อยให้เราไป หลังจากทำลายหน่วยเดินหน้า มันไร้สาระ ผู้นำได้รับเพียงบาดแผล อย่างน้อย มันหมายความว่าเทพตะวันออกพยายามอย่างเต็มที่ ไม่ฆ่าใคร บางทีคนที่ทำลายหน่วยเดินหน้า ในเวลานั้นมีคนขัดจังหวะคำพูดของกักยอน เดี๋ยว เจ้าไม่คิดว่าเรื่องนี้เบาเกินไปหรือ เขาคือผู้บัญชาการทหารเงาดำ มักวีจง เมื่อเขาขัดจังหวะพวกเขาอย่างกระทันหัน ผู้นำยอนยังอินพูดอย่างไม่พอใจ
แม้ว่าเจ้าจะได้ตำแหน่งผู้บัญชาการคัง เพื่อยอมรับความสำเร็จของเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์แทรกแซงการสนทนาของผู้นำหรือ มันเป็นการเตือน ไม่มีคนเดียวในค่ายที่ถือว่ามักวีจงเป็นผู้บัญชาการที่แท้จริง ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากตระกูลไหน ตำแหน่งผู้บัญชาการขึ้นอยู่กับทักษะของนักสู้ อย่างไรก็ตาม มักวีจงได้รับตำแหน่งนั้นอย่างรีบร้อน เพราะเขาสามารถหาฐานของตระกูลเทพดาบหกศิลปะการต่อสู้ได้ ดูไว้เถอะ พวกผู้ชายน่าสมเพช แม้ว่าเจตนาของเขาจะแตกต่าง มักวีจงก็ก้มหัว ข้าขอโทษ หากข้าทำให้ท่านไม่พอใจ ข้าพูดเช่นนี้ เพราะดูเหมือนผู้นำหลายท่านคิดเบาเรื่องการเสียสละนี้ อะไร แน่นอน การสูญเสียทหารนั้นปานกลาง แต่พวกเขาทั้งหมดเป็นสหายและสมาชิกครอบครัวที่มีค่า คนนี้ ยอนยังอินที่กำลังจะโกรธหน้าบึ้งและเงียบ หากมองข้ามว่าการเสียสละเล็กน้อย ตระกูลอื่นๆจะรู้สึกไม่พอใจ นอกจากนี้ผู้นำโฮโฮยันก็เป็นผู้นำของทหารเช่นกันข้าแค่ไม่คิดว่าเป็นฉลาดที่จะสรุปว่าเราจัดการกับเขาไม่ได้และปล่อยเรื่องไป ได้ยินนั้น กักยอนมองมักวีจงและถอนหายใจ อมิตาภะ ถูก ผู้บัญชาการมักพูดถูก ถ้าคิดดูข้าคิดเบาเรื่องเหยื่อ ในฐานะพระ